หลอดหนูสีอะไร
หลอดหูสีฟ้า
หลอดแม่สีชมพู น้ำอะไรอ่ะ
น้ำแดง
อืม ผสมโซดาเหรอ
ไม่
แม่นั้นควันอะไร
เขากำลังปูบ้านลมเราต้องรอ เข้าใจไหมเดี๋ยวกินอาหารรอ ไหนเปิดดูสิ ว้าว ต้องคนให้เข้ากันอร่อยไหม ขอดูหน่อย กินรอบ้านลมโอเคไหม
เหมือนบ้านลมจะเอาของมาไม่ครบนะคะทุกคนรอเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเขาก็ยังไม่ตั้งสักที ก็เลยเดินไปเอากระเป๋า เพราะว่ามีการบ้านนั่นเองนะคะทุกคน เอามานั่งทำก่อน พอดีเลยรอบ้านลม นั่งทำการบ้านได้สักพัก บ้านลมเขาก็ยังไม่ทันได้ตั้งนะทุกคน ก็ต้องรอไปอีกนะ ฟ้าก็ครึ้มมากแล้วจะได้เล่นไหมเนาะ นี่คนรอ <laughs> คนรอก็เหนื่อยมากเลย ขอนอนพักก่อน
หนูก็เขียนไป กว่าจะเสร็จเขาก็พอดี
เสร็จแล้ว
เสร็จยัง
เล่นแล้ว
ต้องรอให้สูบลมเข้าตรงนู้นอีกหนุนเข้าให้อ้วนๆ เม้ง เป็นตาได้เล่นอยู่เหรอทำไมมันครึ้มจัง
ไม่รู้
ครึ้มมากเลยดูทางนู้นสิ
เขาเริ่มสูบลมเข้าแล้วค่ะทุกคน ก็นั่งรอไปค่ะ ต้องรอให้ลมเต็มก่อนให้มันตัวใหญ่ๆก่อน แล้วก็จะมีคุณลุงมาปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วค่อยให้เด็กๆเข้าไปเล่นกันนั่นเองนะ อันนี้ก็ เล่นรถกระดาษรอไปก่อน รอจนไม่รู้จะรอยังไงแล้ว
ยังไม่มีใคร
<laughs> ได้แค่ครึ่งทาง
เราต้องฉีกออกมาแต่ว่า
ตัวใหญ่แล้ว
แต่ว่าห้ามฉีกเยอะ
อือหือพร้อมเล่นแล้วเม้ง
หนูก็
เดี๋ยวเขาต้องถูกันใช่ไหม ใช่ไหมเขาต้องถูทำความสะอาดก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วเขาก็ต้อง
บ๊ายบายด้วย
ได้เล่นแล้วดีใจใหญ่เลย ก็วันหยุดแม่ทีไรก็จะพาน้องมาเล่นนะคะ ทุกคนคลายเครียดนั่นเองนะคะ เด็กๆก็จะชอบมากเลยค่ะ เหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวเลย เล่นได้สามสิบนาทีคุณแม่ก็จะไปนั่งรอข้างๆนะคะ
ระวังเด็กด้วยนะ ได้ยินไหม